สวัสดีครับ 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 การเลือกตั้งครั้งใหญ่ครั้งที่ 15 ของมาเลเซียเพิ่งผ่านพ้นไปนะครับ ช่วงนี้ขอเสนอข้อคิดสักนิดนะครับ การบ้านการเมืองเป็นเรื่องที่น่าคิด เราจงอย่าผูกติดว่าศักดิ์สิทธิ์จนเกินไป ปัญญาเรามี ไอ้นี่สมควรใช้ อย่าให้ใครเป่าหูจนไม่รู้เรื่อง เขาชิงที่นั่ง แต่เรายังอยู่ตรงนี้ ไม่รู้อีกกี่ปี ต้องพบกันเลย พอเขาได้เลือกตั้ง ได้ที่นั่งในสภา ไม่รู้เขาจิมาหาเราเลย 5 ปีก่อนแล้วที่เราต้องเคร่ารอ ไอ้นี่เรื่องจริง ฟังไว้เถิดน้อง ใครเลือกพรรคไหน ไอ้นั้นไม่ว่า แต่ขออย่างเดียว เอาสังคมไว้ตั้งหน้า จงสมานสามัคคี นี่มาเป็นที่ตั้ง เดี๋ยวจะเสียใจเอาไว้ภายหลัง ช่วงหาเสียงผ่านไป โปรดได้มาคืนหลัง ให้พี่น้องเข้าใจ นี่คือความหวัง สังคมจะเจริญมันขึ้นอยู่ที่พลัง เราจงมารวมตัวไว้ อย่าให้แตกพัง ครับ ครับ ช่วยกันสมานสามัคคีตลอดไปนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากผมครับ พลเมืองคนหนึ่งครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ